มาบอกดวงชาววันจันทร์ค่ะ จากวันที่ 1 ถึง 5 เมษายน 2566 หรือว่า 2023 เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบรวม มิใช่ดวงส่วนตัวนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันจันทร์ใน 5 วันนี้ เริ่มวันที่ 1 เมษายนนะคะ ไพ่ The Lover เป็นไพ่ชุดหลักเลยค่ะ ได้ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเลือกแล้วในวันนี้ คุณมาถึงทางเลือก คุณอาจจะทำงาน มากกว่า2อย่าง ขึ้นไป แล้วคุณก็ต้องตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะว่าคุณไม่สามารถจะทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันไปได้อย่างนี้นะคะ งานนั้นก็ดี งานที่มาใหม่ก็ดี อยู่ในช่วงต้องตัดสินใจวันนี้ ถ้าเป็นเรื่องความรัก ก็ มีมากกว่า เราสองคนอย่างนี้นะคะ อาจจะอึดอัดใจ มือที่สามอาจจะไม่ใช่ ชู้เสมอไป อาจจะเป็นเพื่อน หรือว่าญาติพี่น้อง บางทีคุณก็ต้องเลือกว่าจะเอาใจใครอย่างนี้นะคะ หรือว่าจะเลือก ทางใดทางหนึ่ง มันเป็นช่วงเวลาที่คนวันจันทร์ต้องตัดสินใจ เกี่ยวกับปัญหาชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าความรัก หรือเรื่องอื่นๆภายในวันนี้ มาถึงวันที่ 2 เมษายนชาววันจันทร์ คุณมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวกับงาน งานคุณน่ะเป็นงานที่ต้อง ใช้เวลานานอย่างนี้นะคะในการทำ ต้อง เป็นงานที่ต้องทำให้สำเร็จ แล้วก็ออกมา เป็นที่น่าพอใจสำหรับคุณหรือว่าผู้สั่งการ มันเป็นงานที่ไม่ใช่งานเล็กๆ หรือว่างาน มันเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนมากๆอย่างนี้นะคะ เป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วนในการตัดสินใจ งานของคุณ ตลอดทั้งวันนี้คุณสามารถทำผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ จะเหน็ดเหนื่อยบ้างก็เป็นธรรมดาของการทำงาน แต่คุณได้รับชัยชนะนะคะ วันที่ 3 เมษายน ชาววันจันทร์ เป็นวันที่คุณเครียดอึดอัด ปัญหามีอยู่รอบตัว ไพ่ใบนี้เมื่อปรากฏขึ้นวิธีแก้ปัญหา ให้แก้ปัญหาที่ตัวเราก่อนนะคะ มองมาที่ตัวเรา คุณก็จะพบทางออก เมื่อแก้ไขปัญหาที่ตัวเราได้แล้ว ปัญหาข้างนอก คุณสามารถหลบหลีกได้ โดยใช้ความอดทนนะคะ ใช้ความอดทน ความนิ่ง แล้วทุกอย่าง จะผ่านไปได้ด้วยดี อดทนให้ได้ค่ะ มาถึงวันที่ 4 เมษายน คุณได้ไพ่สเตรนราชินีสิงโต วันนี้การ ใช้ความอ่อนโยน ความรัก ความมีเมตตา จริงใจไม่ว่าคุณเจอสิ่งใดนะคะ คุณสามารถผ่านไปได้ โดยการใช้สติปัญญา แล้วก็ความมีเมตตา ไม่ใช้อารมณ์แค่นั้นเองค่ะ คุณสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ และในวันนี้บางคนอาจได้ครอบครองสิ่งของ มีราคา และก็คู่ควรกับคุณที่เก่งนะคะ มาถึงวันที่ 5 เมษายน ชาววันจันทร์ คุณได้ไพ่เด็กดาบ เด็กถือดาบ ปัญหามันนิดเดียวค่ะ แค่ทำให้คุณหงุดหงิดรำคาญนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ตลอดวันที่ 5 เมษา มันเป็นเรื่องเล็กๆ แค่คุณ ปรับความคิดของตัวเอง มองปัญหาไม่เป็นปัญหานะคะ มองว่าเป็นสิ่งเล็กๆ ที่มาทดสอบ ความรู้สึกหรืออารมณ์ของคุณ คุณแก้ปัญหาได้ค่ะ มันเป็นปัญหาด้านอารมณ์ค่ะ นี่คือพลังงานโดยรวมของชาววันจันทร์ใน 5 วันนี้ แม่หมอจะบอก 1-5 เมษายนนะคะ ไม่มีอะไรที่คุณจะแก้ไขไม่ได้ ขอให้ควบคุมอารมณ์จิตใจของตัวเอง ใช้ความเมตตานะคะ แล้วก็แก้ปัญหาที่ตัวเรา นิ่งให้ได้ นิ่งให้เป็นค่ะ คุณชนะค่ะ การตัดสินใจ เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สำหรับคุณนะคะ ในวันที่1 เมษายน ก็ เลือกสิ่งที่ถูกต้องไว้ก่อนค่ะ จะเป็นการดีที่สุด แม่หมอก็ขอขอบคุณและก็เป็นกำลังใจสำหรับทุกคนในทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณผู้เข้ามาใหม่ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า